สวัสดีครับ มาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันอาทิตย์ที่ 17 ตุลาคม 2564 กันนะครับเรามาดูสภาพอากาศที่ผ่านมาของตะวากันก่อนนะครับ ตะวานี้ภาคเหนือของเรามีรายงานฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางในหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ครับ โดยรายงานปริมาณฝนสูงสุดของภาควัดได้ 168.0 มิลลิเมตรที่กิ่วแม่ปานอินทนนท์อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ครับสำหรับอุณหภูมิสูงสุดของภาคเหนือตะวานี่ ภาคเหนือมีเมฆมากปกคลุมตลอดทั้งวัน และมีฝนตกในหลายพื้นที่ทำให้อุณหภูมิบ่สูงนัก อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 25-32 องศาเซลเซียสครับ โดยรายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาควัดได้ 32.0 องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรและอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบในเช้านี้ ภาคเหนือตอนบนวัดได้ 22-24 องศาเซลเซียส ภาคเหนือตอนล่างวัดได้ 23-25 องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบเช้านี้วัดได้ 22.0 องศาเซลเซียส ที่สถานีอุตุนิยมวิทยาพะเยาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับเรามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้กันนะครับ ร่องมรสุมพัดผ่านภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบน ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ แล้วก็อ่าวไทยมีกำลังอ่อนลง ลักษณะจะอี้ทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนตกหนักในบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง ภาคใต้ตอนบน และภาคตะวันออกครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องในพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไว้ตัวนะครับเรามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศ24ชั่วโมงตั้งหน้ากันนะครับ ภาคเหนือตอนบนมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ20ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ และก็ลำพูนครับ อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-31 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวน ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ภาคเหนือตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร และก็เพชรบูรณ์ครับ อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-31 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวน ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สุดท้ายนี้ภาคเหนือของเฮาก็มีฝนลดลง แต่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่ในระยะนี้ครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ตัวนะครับ และสามารถติดตามสภาพอากาศกับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ที่โทร 053-277-919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ หรือทางเว็บไซต์และ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน